ตุนมากับพอยเปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด ดอท คอม มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปังถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมฮงไกสตาร์เรลใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวด ได้แล้วที่เว็บไซต์หรือในไลน์เติมไวจัด ดอท คอม และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมต่างๆ ได้ที่เพจตุนมากับพอยได้เลย ตูมตามช็อป ร้านขาย ไอ ดี ดองโลราคาถูก ไม่ว่าจะเป็นเกมฮงไกสตาร์เรลเกนชินอิมแพคบูฮักไคหรือเกมอื่นๆอีกมากมาย ราคาเริ่มต้นที่ สิบ บาทเท่านั้น ร้านขายดีดองโลต้องตูมตามช็อปนะครับผม สวัสดีชาว ที เอส Mobile ทุกคนครับผม วันนี้นะครับเราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องการจุติตัวละครกันนะครับ ว่ามันมีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับ แล้วก็คุณควรจะฟังคลิปนี้ก่อนให้จบนะครับ ก่อนที่คุณจะไปจุติตัวละครนะครับ เดี๋ยวไม่งั้นคุณจะพลาดข้อมูลอะไรบางอย่างแน่นอนนะครับผมก่อนอื่นนะครับ จุติตัวละครเนี่ยแอดจะขอพูดถึง patch ล่าสุดของทางเซิร์ฟ นอกเลยแล้วกันนะครับ จุติตัวละครเนี่ยจะมีทั้งหมด สาม ขั้น นั่นก็คือจุติหนึ่งตอนเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ จุติสองคุณจะต้องมีตัวละครจุติหนึ่งที่เลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบขึ้นไปนะครับ ถึงจะจุติได้ และจุติสามครับ คุณจะไปจะต้องมีตัวละครจุติสองเลเวลสองร้อยขึ้นไป ถึงจะจุติได้นะครับ การจุติเนี่ยมันจะมีรายละเอียดแบบนี้นะครับ ในช่วงของจุติหนึ่งเนี่ยคุณจะไปจะต้องทำ quest แปดอสูรยักษ์ให้จบทุก quest นะครับ และต้องมีเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบขึ้นไปถึงจะจุติได้นะครับ การจุติหนึ่งเนี่ยนะครับ มันจะมีโบนัส มันจะคิดอย่างนี้นะครับโบนัสของการจุติหนึ่งเนี่ยบอกว่าเมื่อคุณจุติครับ มันจะกลับมาเป็นเลเวลหนึ่งนะครับ แล้วก็คุณจะได้แต้ม status นะครับมาทั้งหมด สิบห้า แต้ม แต้ม status ตรงนี้ครับทั้งหมด สิบห้า แต้มนะครับ แล้วก็แต้ม skill ครับ ตรงนี้จะสำคัญนะครับแต้ม skill ครับ หรือว่าแต้มที่เว็บ skill ครับ ตรงนี้ครับจะคิดอย่างนี้ครับ ทุกๆห้าเลเวลนะครับของเลเวลก่อนที่เราจะไปจุติ มันจะได้โบนัสแต้ม skill ตรงนี้หนึ่ง point เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณจุติตอนเลเวลสองร้อยนะครับผม คุณจะได้ point ตรงนี้มาเลย สี่สิบ แต้ม นะครับ คุณเป็นจุติหนึ่งเลเวลหนึ่งแต่คุณมีแต้ม skill ทักษะ สี่สิบ แต้ม นี่คือโบนัสที่มันให้มาเลยนะครับ แล้วก็ มี status ตรงนี้ สิบห้า แต้ม อันนี้ไม่ว่าคุณจะจุติเลเวลเท่าไหร่ก็ตาม มันจะให้มา สิบห้า แต้มเสมอ นะครับ อ่ะประมาณนี้ นี่คือจุติหนึ่งครับ แล้วก็จุติสอง นะครับ จุติสองเนี่ยเงื่อนไขก็คือคุณจะเป็นจะต้องมีตัวละครจุติหนึ่งเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบขึ้นไป คุณถึงจะสามารถจุติได้ ตรงจุติสองเนี่ยจากจุติหนึ่งไปจุติสองเนี่ยจะมีเงื่อนไขพิเศษดังนี้ หลังจากที่คุณจุติสองเสร็จแล้วเนี่ย มันจะกลับมาเริ่มที่เลเวลหนึ่งใหม่เหมือนเดิม ก็แต้ม status นะครับผม ตรงเนี้ยมันจะไม่เหมือนตอนจุติหนึ่งแล้วจุติหนึ่งเนี่ยไม่ว่าคุณจะจุติตอนเลเวลเท่าไหร่ก็ตามนะครับ มันจะได้ สิบห้า point เสมอนะครับ แต่ถ้าเป็นจุติสองเนี่ยอ่าเลเวลของเรานะครับ เอาไปหาร ห้า ทุกคนเลเวลของเราเอาไปหาร ห้า มันจะเป็นโบนัสของแต้ม status ตรงนี้นะครับ เท่ากับว่าถ้าเกิดว่าคุณจุติตอนเลเวลสองร้อยนะครับผมคุณจะได้มาเลยนะครับ สี่สิบ แต้ม เพราะฉะนั้นตอนจุติหนึ่งไปจุติสองอย่าลืมทำเลเวลเป็น สองร้อย กันด้วยนะครับ แต่ยังไม่จบแค่นั้นครับ เรายังมีเรื่องทักษะ skill อีกนะครับ ทักษะของ skill เนี่ยแต้มนะครับ มันจะคิดอย่างนี้ ตรงนี้มันจะเริ่มละเอียดนิดนึง ทุกคนเพราะว่ามันจะเกี่ยวกับการก่อนจุติด้วยนะครับ มันจะคิดอย่างนี้ครับเลเวลก่อนจุติหนึ่งนะครับ หรือก็คือเลเวลช่วงที่ยังไม่จุติอ่ะทุกคนหารสามอ่าหารสามนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมาจุติหนึ่งตอนเลเวลสองร้อยเนี่ย มันจะได้ หกสิบหก point มันจะเป็นเศษครับ จริงๆ มันคือ หกสิบหกจุดหก นะครับ แต่เกมนี้นะครับ เมื่อไหร่ที่มีเศษปัดทิ้งเลยนะครับ ไม่ไม่ว่าต่อให้มันเป็นเศษจุดเก้าก็ปัดทิ้งครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ หกสิบหก point นะครับ และจะคิดต่ออีกครับ เลเวลก่อนจุติสองหารสาม เท่ากับว่าเลเวลจุติหนึ่งเนี่ยหารสามด้วยนะครับ อ่าแอดอธิบายให้ง่ายๆอย่างนี้ ถ้าเกิดว่าคุณจุติหนึ่งตอนเลเวลสองร้อยและคุณมาจุติสองตอนเลเวลสองร้อยคุณจะได้แต้มทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบสอง แต้มนะครับ อันนี้คือจุติสองและจุติสามจะเป็นยังไงนะครับ จุติสามนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณจุติสามหรือนั่นก็คือคุณทำจุติสองเลเวลสองร้อยแล้วนะครับ แล้วคุณไปจุติสามตรงนี้เราจะสามารถเลือกธาตุแสงและธาตุมืดได้ เลเวลของเราจะตันที่ สี่ร้อย นะครับ อ่า เลเวลของเราจะตันที่ สี่ร้อย และ level up หลังจากนั้นจะไม่ได้แต้ม skill แล้วนะครับ แต่เราจะได้เป็น status up เรียงกันแทน มันจะไม่ up ว่องไวครับ อ่า มันจะ มันจะไม่ up ว่องไวอย่างเดียว ที่เหลือเนี่ยจะ up เรียงกันมา อย่างนี้เลยนะครับ ตั้งแต่ปัญญาโจมตีป้องกัน เอช พี เอส พี อ่า มันจะเรียงกันมาเรื่อยๆนะครับ จนถึงเลเวลสี่ร้อย นั่นคือจุติสามแอสรุปให้ฟังกันง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการ max status หรือ status สูงสุดจริงๆเนี่ย คุณจะเป็นจะต้องไปจุติหนึ่งตอนเลเวลสองร้อยนะครับ เพราะว่าเลเวลก่อนจุติมันจะมีผลในการคิดคำนวณเรื่อง skill point ตอนที่เราจุติสองนะครับ ซึ่งมันห่างกันก็ค่อนข้างเยอะ อ่ะ อันนี้เราพูดกันตรงๆเลยนะครับ มันห่างกันก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่า คุณมีเวลาจริงๆนะครับแอดเชียร์ว่ามันควรไปเลเวลสองร้อยแต่ถ้าถามว่ามันจะเป็นขนาดนั้นไหมเอาตรงๆครับสำหรับตัวละครที่ต้องอัพขนาดนั้นคือตัวละครที่ พี วี พี กับผู้เล่นนะครับใครก็ตามที่เป็นสายการประลองข้ามเซิร์ฟเวอร์หรือว่าจะเป็นสายประลองทั่วไปก็ตามถ้าคุณต้องสู้กับคนเมื่อไหร่นะครับตรงนี้เห็นผลทันทีแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ตีกับคนมากมายอะไรขนาดนั้นวันๆคุณตีแต่กับมอนนะฮะมันจะไม่ค่อยเห็นผลมากแต่คอนเทนต์ end game ของ ที เอส ครับผมแอดจะพูดอย่างนี้มันคือการประลองยุทธข้ามเซิร์ฟเวอร์อยู่แล้วนะครับหรือไม่อ่าหรือไม่ก็เป็นลานประลองอะไรทั้งหลายทั้งแหล่ครับคุณได้ตีกับคนแน่ๆนะครับถ้าเกิดว่าคุณจะเล่นคอนเทนต์ end game ให้ได้มีประสิทธิภาพจริงๆจำเป็นจะต้องจุติ สองร้อยทับสองร้อย นะครับหรือก็คือจุติหนึ่งตอนเราเลเวลสองร้อยและไปจุติสองตอนเราเลเวลสองร้อยเหมือนกัน เพื่อที่จะได้ max โบนัสสูงสุดนะครับอันนี้ฝากเอาไว้นะครับสำหรับคนที่จะจุติโอเคครับผมก็ คลิปรายละเอียดเรื่องการจุติมีเท่านี้นะครับคุณควรจะรู้ก่อนที่คุณจะจุติจริงๆนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดว่าคุณเล่นจริงจังแล้วสุดท้ายแล้วคุณไม่ได้จุติ สองร้อยทับสองร้อยเนี่ยคุณอาจจะพลาดอะไรหลายๆอย่างไปได้เรื่อง status เนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาหรอกเพราะว่าจุติหนึ่งมันได้เท่ากันคือ สิบห้า point นะครับแล้วก็ไอจุติสองเนี่ยช่วงที่เราจุติหนึ่งไปจุติสองอ่ะแอดคิดว่าทุกคนน่าจะเลเวลสองร้อยกันอยู่แล้วนะครับก่อนที่จะขึ้นจุติสองแต่เรื่องของ แต้ม skill เนี่ยตรงนี้มันจะมีผล กับคนที่เล่น พี วี พี แต่ถ้าเกิดว่าคุณตีกับมอนมันไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากเล่นทุกคอนเทนต์จริงๆแอดคิดว่ามันควรจะทำมากๆนะครับผมอ่าเพราะฉะนั้น นะครับคุณลองไปตัดสินใจกันดูว่าคุณจะเอาแบบไหนนะครับ ไม่ว่าคุณจะเล่นแบบไหนมันก็ไม่ผิดนะครับผมทุกคนมันแล้วแต่คุณจะสะดวก เลยแล้วกันนะครับบางคนเนี่ยอาจจะมาเริ่มช้าหน่อยแบบเออไอผมเอาเท่านี้ก็พอแล้วผมลองคำนวณ skill point ดูแล้วผมว่าผมพออะไรอย่างเงี้ยคุณลองไปคำนวณ skill point ดูก่อนก็ได้ครับถ้าเกิดว่าคุณใช้ skill point พอจริงๆอ่ะคุณไม่จำเป็นจะต้องทำให้มัน max เสมอก็ได้นะครับคนที่ทำให้มัน max เสมอจริงเนี่ยอ่าส่วนใหญ่คนกลุ่มนี้จะจะเป็นคนที่จริงจังในคอนเทนต์ พี วี พี นะครับผมโอเคครับผมก็วันนี้นะครับขอขอบคุณคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาทุกคนด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจมากเลยครับแล้วก็ถ้าใครมีคำถามอะไรอีกคอมเมนต์ลงมาได้นะครับเดี๋ยวแอดหาข้อมูลให้ครับโอเคครับวันนี้มีเท่านี้แหละครับบ๊ายบายทุกคน